สวัสดีค่ะ มาที่นี่ค่ะ มา ซื้อ ต้นไม้เลือกซื้อต้นไม้กับเพื่อน มากับเพื่อนสองคนนนเดินอยู่นู่น กำลังหาซื้อต้นไม้ เลือกต้นไม้อยู่ ที่อำเภอเสลภูมิค่ะ
ถังว่างสามถัง หนึ่งกระถาง สองถาง
<laughs> กำลังคิดเรื่องกระถาง ซื้อต้นไม้กระถางที่บ้านจะพอไหม
สามกระถาง
สองกระถางสามกระถาง
หนึ่งกระถางสองกระถางสามกระถางไม่รู้จะพอหรือเปล่า
อ่า กระถางจะพอไหม อ่ะ
ถางจะพอไหมแล้วก็ไม่รู้ว่า
คิดให้ได้นึกให้ได้ ว่าเอาไปเกินแล้วจะได้ลงทุนกระถางอีกนะเธอ
เออ
ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่
คนงาม
นี่ที่เขาเลือกไว้ นี่ค่ะ
นี่กองจะค่อยต้นปลูกต้นแบบนี้มัน
สวยไหมคะ
จะว่าแบบไหนดี
นี่ค่ะ ต้นนี้อะไรนะ ต้นนี้ อะไรนะเธอ เนี่ย
เฟิร์นพลาสติก
เฟิร์นพลาสติก ถามไปมั่วเลย หาไปมั่วเลย มีใครอยู่ข้างๆถามไปหมด สวยค่ะ ลูกค้าที่ร้านเขาก็ลูกค้าประจำเยอะมาก ร้านนี้ร้านใหญ่ค่ะ นี่กล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โพดอันสี่ใบ750ว่าซั่น นั่ง
โอเคค่ะ
แม่แม่ ว่านี่มันมา
พบกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ